สวัสดีครับ ผมมีเหรียญหลวงพ่อคูณปริสุทโธมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นเหรียญพัดยศนะ รุ่นทูลเกล้ามหาราชินีปี 2535 นะครับ สภาพยังสวยอยู่นะครับนี่รูปทรงก็เป็นทรงพัดยศนะครับ ด้านหน้าใช้เป็นพิมพ์หลวงพ่อคูณหน้าตรงครึ่งองค์นะครับ พิมพ์ยังคมยังชัดอยู่นะครับ ตามซอกนี่แดงๆเลยนะครับ ดูแกะพิมพ์หลวงพ่อคูณหน้าตรงครึ่งองค์แบบนี้นะ เม็ดตาเส้นหน้าผากแบบเนี้ย นะครับ หลายเส้นนี่คมชัดเลย หลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่นะครับ เห็นไหม ด้านหลังนี้ใช้เป็นหลังพัดยศนะครับ หลายเส้นนี้คมชัดนะเห็นไหมตามซอกนี้ยังแดงๆอยู่เลยนะครับ ปี 35 อายุพระ33 ปีแล้วนะครับเผื่อใครอยากได้ไว้บูชานะครับ รุ่นทูลเกล้ามหาราชินีเหรียญนี้ผมเปิดไว้ 200 บาทรวมส่งนะครับ200 รวมส่งองค์ตามในคลิปเลยนะครับ ใครสนใจก็พิมพ์ปิด inbox มาได้นะครับ เดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดติดต่อไว้อยู่ข้างล่างคลิปเช่นเดิม หลวงพ่อคูณปริสุทโธ